สวัสดีครับสำหรับวันนี้ ช่องเรียนให้รู้กับครูวิทูลนะครับ จะมานำเสนอแนวทางการพัฒนาโปรเจกต์นะครับในการรู้จำป้ายทะเบียนรถยนต์ เพื่อจะเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่สนใจแล้วก็อยากจะ detect แล้วก็ค้นหาตัวอักษรที่อยู่ในป้ายรถยนต์ แล้วก็เอาไปประยุกต์กับโปรเจกต์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานกับบอร์ดสมองกลฝังตัวที่คอยควบคุม ตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆนะครับ เช่นที่กั้น รถยนต์นะครับ หรือว่าจะเป็นการบันทึกข้อมูลการเข้าออกของรถยนต์ เก็บบันทึกใน Database ก็ว่ากันไปนะครับ แต่วันนี้จะมาทำตัวการรู้จำป้ายทะเบียนรถยนต์นะครับ เพื่อเป็นแนวทาง ตัวป้ายรถยนต์ที่เตรียมไว้ให้นะครับ จะเป็นป้ายรถยนต์ที่ มีการถ่ายภาพแล้วก็เก็บข้อมูล เป็น Dataset นะครับ ที่มีการเผยแพร่ นะครับ อยู่บนอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ผมก็ไป ทำการ ดาวน์โหลดนะครับ ตัวฐานข้อมูลมาเพื่อใช้ในการสอนให้ตัว CiRA CORE รู้จักป้ายทะเบียนนะครับ กระบวนการนะครับที่จะทำให้ตัว CiRA CORE รู้จักป้ายทะเบียน เราจะต้องสอนให้ตัว CiRA CORE รู้จักบริเวณที่เป็นป้ายทะเบียนก่อนนะครับ ในการสร้างตัวโมเดล เอ ไอ ตัวที่หนึ่งนะครับ เพื่อจะรู้ว่าป้ายทะเบียนอยู่บริเวณใดของภาพนะครับ ส่วนขั้นตอนที่สองนะครับ เราก็จะทำการ รู้จำตัวอักษรต่างๆที่อยู่ในป้ายทะเบียนนะครับ ว่ามีอักษรอะไรบ้าง แล้วก็แสดงข้อความที่เป็นป้ายทะเบียนรถออกมาที่หน้าจอของตัว CiRA CORE นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำส่วนแรกกันก่อนนะครับ ก็คือสร้างโมเดลสำหรับการ รู้จำว่าบริเวณใดของภาพคือบริเวณของป้ายทะเบียนรถยนต์นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เปิดตัว CiRA CORE ขึ้นมานะครับ เราก็ใช้ตัว deeptrain นะครับ เราก็ใช้ตัว deeptrain เพื่อที่จะหาพื้นที่ของป้ายทะเบียนรถยนต์ก่อนนะครับ แล้วก็ลากบล็อก deeptrain ออกมานะครับ ทำการ config นะโดย เลือกเอาโฟลเดอร์ของ image นะครับ แล้วก็ไปโหลดโฟลเดอร์ image ขึ้นมานะผมก็ไปเปิดโฟลเดอร์ที่เป็นโฟลเดอร์ของภาพ image นะครับ ที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ แล้วก็ choose นะครับอันนี้ก็จะมีตัวภาพของป้ายทะเบียนรถยนต์ทั้งหมดนะครับ อันดับแรกก็จะทำการตีกรอบก่อนนะครับว่า ตรงนี้คือบริเวณของ ป้ายทะเบียนนะครับ หรือว่า license plate นะครับ ผมก็จะตีป้ายทะเบียนแบบนี้นะครับ ก็ ตั้งชื่อว่าเป็น License Plate นะครับ เมื่อเราตีกรอบภาพจนครบ ผมก็จะเซฟไฟล์ จี ที เอาไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ กดปุ่ม Save จี ที แล้วผมก็จะตั้งชื่อนะครับ จะเป็น dataset dot จี ที นะครับ ก็เซฟเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะ export crop ก็คือบริเวณที่เราตีกรอบภาพเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปรู้จำตัวอักษรที่อยู่ในภาพด้วยนะครับ ก็คือใช้ปุ่มนี้นะครับ ก็คือ export crop ผมก็จะ export ไปที่อีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ก็คือจะใช้ ไม่ได้อยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันนะครับ ก็จะติ๊ก same folder เอาออกนะครับ แล้วก็ โอเคนะครับ เขาก็จะให้เราไปเซฟในโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับ ผมก็จะตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า data set two นะครับ แล้วก็จะเซฟไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับ อันนี้ก็จะทำการ Export ตัวพื้นที่ของแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ ออกไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะขึ้นข้อความว่า export crop successfully นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ อันนี้ก็จะได้ตัว ป้ายทะเบียนที่เรา crop ออกมาแล้วเมื่อกี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไป คลิกตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปทำงานการ train ที่ Google Colab นะครับ เราจะไม่ train ในเครื่องของเรา เนื่องจากว่าประสิทธิภาพของเครื่องของเรานะครับ อาจจะไม่ดีพอกับ การ train นะครับ เราต้องใช้ ประสิทธิภาพของ จี พี ยู ของ Colab นะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ เพื่อเปิด Google Colab ขึ้นมานะครับ เมื่อเราเปิด Google Colab ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ไปทำการเชื่อมต่อ จี พี ยู นะครับ แล้วก็คลิกเชื่อมต่อ จี พี ยู เมื่อขึ้นแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ ตัว จี พี ยู ของ Google นะครับ หลังจากนั้นเรามาที่ ตัวแท็บคำสั่งนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด run นะครับ แล้วก็ กดเรียกใช้ต่อไปหรือ run away นะครับ แล้วก็กด run ให้ครบ สอง ตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เวลาในการ รันนานพอสมควรนะครับ เพื่อที่จะโหลดตัว โปรแกรมหรือหน้าจอของตัว deeptrain ของ ตัว CiRA CORE ขึ้นมานะครับ ในช่วงที่รอนะครับ เราจะไปทำการอัปโหลด Dataset ของเราขึ้นมาที่ ตัว colab ก่อนนะครับ โดยการคลิกที่ปุ่ม ตรงนี้นะครับ ปุ่มโฟลเดอร์ตรงนี้ แล้วก็เราจะต้องทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาสำหรับเก็บภาพ Dataset ของเราก่อนนะครับ ผมก็จะทำการคลิกขวาแล้วก็เลือกโฟลเดอร์ใหม่นะครับ หรือ new folder นะครับ แล้วก็ ตั้งชื่อขึ้นมานะครับ ผมตั้งชื่อว่า data set หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราได้ dataset แล้วนะครับ เราก็คลิกขวาแล้วก็อัปโหลดขึ้นมาเลยนะครับ อัปโหลดข้อมูลที่เรา ทำไฟล์ ไฟล์ภาพของเราทั้งหมดแล้วก็ไฟล์ จี ที นะครับ เราก็เลือกอัปโหลดนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือไฟล์ ป้ายทะเบียนรถยนต์นะครับ ไฟล์ทะเบียนรถยนต์ทั้งหมดนะครับ อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็มีไฟล์นามสกุล จี ที ด้วยนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดหรือก็ Control A นะครับ ได้เลยนะครับ แล้วก็ กดที่ปุ่ม Open นะครับ ก็จะขึ้นคำเตือนนะครับว่าไฟล์นี้จะถูกบันทึกไว้ แล้วก็จะถูกลบเมื่อ runtime เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ ตอนนี้ก็จะทำการอัปโหลดภาพรถนะครับที่มีป้ายทะเบียนนะครับขึ้นไปที่ ตัว Google Colab นะครับ แล้วก็รอนะครับ ช่วงนี้ก็รอให้ตัว CiRA CORE deeptrain colab นะครับ ดึงตัว interface ขึ้นมาแสดงนะครับ อาจต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ บางครั้งอาจจะประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับ ที่จะโหลดตัว CiRA deeptrain colab ขึ้นมานะครับ อันนี้เราต้องรอนิดนึงนะครับ นะครับ เมื่อทำการโหลดแล้วก็รันตัว CiRA CORE colab นะครับ เรียบร้อยนะครับ อันดับต่อไปนะครับ เราก็จะทำการเลือกโฟลเดอร์ที่จะเป็น Dataset ของเรานะครับ แล้วก็กดที่ปุ่ม Select นะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ Dataset นะครับ คลิกเลือกโฟลเดอร์ Dataset เสร็จแล้วก็กดที่ปุ่ม Select นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเลือกไฟล์ จี ที นะครับ ก็คือไฟล์ที่ ระบุตำแหน่งในการตีกรอบของภาพนะครับ แล้วก็คลิก select แล้วก็ไปเลือกไฟล์ จี ที นะครับ dataset dot จี ที ที่เราเซฟไว้แล้วก็อัปโหลดขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เลือกโมเดลนะครับที่เราจะทำการ train นะครับว่าจะใช้โมเดลแบบไหน นะผมก็จะใช้ วี สี่ Tiny นะครับ แบบนี้นะครับ หรือว่าเราจะใช้แบบอื่น ก็ได้นะครับ แต่ผมใช้ วี สี่ Tiny นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ generate ภาพที่เราอัพขึ้นมานะครับ ให้มีความแตกต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เพิ่มความเข้มแสงเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ เราจะ generate ภาพตัว dataset ของเรานะครับ ให้มันมี ความหลากหลายของภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็กด generate แล้วเราก็รอจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อแถบความคืบหน้านะครับ ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วเราก็จะไปที่ ตัวแท็บ Train and Test นะครับ แล้วก็คลิกเลยนะครับ แล้วเราก็เริ่มด้วยการกดปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ ปุ่ม Train ตัว CiRA นะครับ ก็จะทำการเทรน โมเดลโดยอาศัยข้อมูลจากภาพที่เรา อัพขึ้นไปนะครับใน Dataset ของเรา ตอนนี้เราก็สังเกตค่าความผิดพลาดเฉลี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเราจะใช้ค่าความผิดพลาดเฉลี่ยที่ดีที่สุดนะครับ เราจะเทรนไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งตอนที่ค่าเฉลี่ยความผิดพลาดลดลงไป ต่ำกว่า หนึ่ง นะครับ ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ กว่าๆนะครับ เมื่อเราปล่อยให้ตัว colab train มาเรื่อยๆนะครับ ก็ได้ประมาณ สองพันเก้าร้อย รอบนะครับ ตอนนี้ก็ค่าเฉลี่ยความผิดพลาดก็ลงมาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ ผมก็ตั้งใจว่าจะ train ไปสัก สามพัน รอบนะครับ ในขณะที่ train อยู่นะครับ เราก็สามารถจะเอา Data ที่เราอัพขึ้นไปมา test ได้ด้วยนะครับ เราก็มาตรงนี้นะครับ Data Test แล้วก็กด Select แล้วก็เลือก Folder Data Set นะครับ แล้วก็ Select หลังจากนั้นเราก็ทำการอัปโหลดโมเดลตรงนี้นะครับ เราการกดอัปเดตโมเดลนะครับ เมื่ออัปเดตโมเดลเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เขาก็จะดึงเอาค่าโมเดลที่ทำการ train แล้วนะครับ ในขณะนั้นมานะครับ เพื่อที่จะให้เราได้ทดสอบก่อนนะครับ แต่ในตัว train ก็ยัง train ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กด next นะครับ เพื่อโหลดภาพ มาดูนะครับ อาจจะเห็นว่าตอนนี้นะครับ ภาพทะเบียนรถนะครับ ก็สามารถหากจับได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะเจอทะเบียนรถ เราจะลอง ทดสอบค้นหาไปสัก สี่ถึงห้า ภาพนะครับ ถ้าหาเจอทั้งหมดก็แสดงว่าน่าจะพอใช้ได้แล้วนะครับ เราก็ train มาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ได้ สามพันสองร้อย รอบนะครับ ผมก็จะ ยุติการ train ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ คิดว่าน่าจะ ช่วยสำหรับ การหาป้ายทะเบียนรถได้ในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนใครที่จะเอาไปใช้งานจริงอาจจะต้อง train มากขึ้น แล้วก็ใช้ตัว Dataset ที่มีจำนวนภาพมากขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็จะกดที่ Export นะครับ เพื่อที่จะเอาโมเดลที่เรา train ไปใช้งานในตัว CiRA Core ต่อไปนะครับ เมื่อเรากด Export แล้วนะครับ ด้านล่างนะครับ เขาจะทำการ zip ตัวโมเดลของเรานะครับ ที่เรา train อยู่นะครับ ให้เป็นไฟล์บีบอัดไฟล์ข้อมูลเก็บมาไว้ที่เครื่องของเรานะครับ ต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ เพราะแถบความคืบหน้าตรงนี้นะครับ จะต้อง เขียวขึ้นมาจนเต็มหลอดตรงนี้นะครับ ถึงจะเด้งหน้า pop up สำหรับการดาวน์โหลด แล้วก็ให้เราเซฟข้อมูลไว้ในตัวเครื่องของเรานะครับ ตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ stop train นะครับ ก็จะปล่อยให้ train ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็สามารถ export ตัวโมเดลออกมาใช้ได้เรื่อยๆนะครับ จนเราพอใจแล้วเราค่อย stop นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็กำลัง export ตัวโมเดลของเราอยู่นะครับ เมื่อเรา export ออกมาแล้วนะครับ เขาก็จะเด้งหน้าให้เราเซฟตัวโมเดลนะครับ โดยไฟล์ที่เป็นโมเดลนะครับ เขาจะตั้งชื่อเป็น เวลาแล้วก็วัน ที่เดือนพศนะครับ แล้วก็ทำการเซฟนะครับ เป็นไฟล์ zip ไว้ที่เครื่องของเราเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับมาไฟล์โมเดลที่ได้นะครับ ผมก็จะแตก zip ไฟล์ออกมานะครับ เพื่อจะดูว่าโมเดลข้างใน นะได้ครบถ้วนไหมนะครับ ก็ extract all นะครับ ตรงนี้นะครับคือโมเดล นะครับโมเดลของเรา ก็จะมี สาม ไฟล์นะครับ ก็จะมีไฟล์ obj มีไฟล์ test แล้วก็ train dot weight นะครับ มี สาม ไฟล์นี้ เรากลับมาที่ตัว CiRA CORE ของเรานะครับ เราจะโมเดลที่เราได้เมื่อกี้นะครับ มาทดสอบนะครับว่าพอเรา สั่งให้ทำงานผ่านตัว CiRA CORE แล้ว ตัวโมเดลของเราทำงานได้ดีเหมือนกับที่อยู่บนตัว Google Colab หรือเปล่านะครับ เราก็ลากปุ่ม Button Run เข้ามานะครับ แล้วก็เลือก Image Slice นะครับ แล้วก็ไปเลือกตัว Deep Detect นะครับ เราก็ config ตัว image slice นะครับ ให้ไปที่โฟลเดอร์ ที่เป็น โฟลเดอร์ป้ายทะเบียนของเรานะครับ แล้วก็มา config deep detect นะครับ ไปที่โมเดล นะครับของเราที่เรา ทำการสอนไว้เมื่อกี้นะครับ เราตั้งชื่อง่ายๆนะครับ เอ ไอ เอ ไอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ไป เอาตัว dataset ที่เรา ดาวน์โหลด Export ลงมาจากตัวเว็บเมื่อกี้นะครับ เปิดเข้าไปจนเจอไฟล์ สาม ไฟล์นี้นะครับ เสร็จแล้วก็กด choose เลยนะครับ เนื่องจากว่าเรา choose เป็น directory นะครับ ไม่ต้องไปเลือกไฟล์อะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าเปิดเข้าไปให้เจอ นะเปิดเข้าไปในโฟลเดอร์ให้เจอไฟล์ สาม ไฟล์นี้นะครับ แล้วก็กด choose เลยนะครับ อันนี้ก็จะได้ตัว เอ ไอ มาแล้วนะครับ แล้วก็เอา debug มา test นะครับ ผมก็จะกดรันนะครับดูเห็นไหมครับ อันนี้ก็สามารถหาป้ายทะเบียนเจอนะครับ เราก็กดดูไปเรื่อยๆนะครับเช่นว่าเราหาป้ายทะเบียนเจอค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ หาป้ายเจอ อาจจะเนื่องจากตัวภาพนี้เป็นชุดเดียวกับที่เราเอาไปสอนนะครับทำให้ตัวโมเดลนะครับรู้จำภาพตัวป้ายทะเบียนได้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีภาพอื่นๆก็ลองเอาภาพอื่นที่ไม่ได้เอาไปเทรนนะครับ มาทดสอบก็ได้นะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราต้องไปสร้างโมเดลของหาตัวอักษรนะครับ ที่อยู่ภายในป้ายทะเบียน